แล้วตกลงไปรู้จักโยงใยกับ คุณต้นองต้นอ้อคุณ
<laughs>
<laughs> มาเป็นไงมาไงคะท่านสมคิด
ไม่ ความเป็นมาอย่างนี้เรื่องก็คือว่า ความเป็นมามันผมรู้ความจริงจากน้องนักข่าวช่อง 3
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแก้ไขตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะว่าเอ๊ะเราไม่รู้เรื่องนี้หรอกทีเนี้ยความเป็นมาผมก็ไปสืบสาวเราเรื่องทั้งที่
อะฮะอืม
<coughs> โทษ
เพราะว่านี่60,000เลยนะ ชื่อ โทรมา
หนึ่งโทษครับ
บอกว่าถ้าเกิดได้บัตรผู้ติดตามท่านสมคิดนี่ค่าตัวแพงนะ 60,000
มีการ อย่างนี้มีการขายใบปริญญาก่อน
เริ่มจากใบปริญญา
อืม
ใช่ใช่
นี่ทันชี้แจงจนเจ็บคอเลยเนี่ย
เสนอขายใบปริญญา200,000
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่มีในไลน์ที่หลุดออกมา
200,000 มีการโอนเงินกันจริง
ค่ะ
อืม
ถึงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วคนที่ร้องกันเขาได้ข่าวว่า
ค่ะ
เป็นคนรู้จักกันระหว่างคนรับกับคนจ่าย
อืม
แต่มาแตก <coughs> กัน
ค่ะ
เนื่องจากจ่ายเงินไป <coughs> แล้วไม่ได้
จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้อืม
เรื่องของเรื่องคือ จ่ายเงินไปแล้วแล้วไม่ได้
จ่ายไปแล้วไม่ได้ทีนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะก่อนจะจ่ายก็มีบอกว่านอกจากเหมือนเป็นเรียงถ้อยออกมาว่า นอกจากอย่างนี้ <coughs> ใบปริญญาแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> ยัง
เดี๋ยวให้ท่านสมคิดจิบน้ำนิดนึงก็ได้ค่ะแต่เออเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ฟัง
ใครอยาก ใค
อืม
ฟังก็คือมันมีแชทไลน์หลุดออกมา
รอยากทำงาน
อืม
ค่ะ
ใครอยากทำงานในรัฐสภา
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> ก็สามารถทำได้
อ่าท่านสมคิดจิบน้ำก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราคุยรอค่ะท่านสมคิดจิบน้ำมา
โดย เขียน <coughs> โดย ก่อนนะ <coughs> โทษครับผมไม่สบาย
ไม่เป็นไรท่านสมคิดจิบน้ำก่อนไหมคะเดี๋ยว
อาใช่
โดยเขียน
เรา
ใช่
ท่านสมคิดได้ยินดิฉันไหมคะ
<coughs>
จิบน้ำอุ่นก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวเราเล่ารอเราเล่ารอ
โดย
อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อเล่าสรุปเรื่องราว
ได้
ท่านสมอย่าเพิ่งวางแต่ว่าเดี๋ยวท่านสมคิดจิบน้ำหน่อยไหมคะจิบน้ำรอก่อนแป๊บหนึ่งแต่ว่ายัง
รอครับ อืม
โอเค
อยู่ในสายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไอ
โด
อืม
<coughs> ยเขียนในไลน์
ได้ยินไหม อ่า
ว่าตำแหน่งนี้นะใครจะเข้าไปเนี่ย
อ่า มีบัตรให้ด้วยอ่า
มีที
มีทีมงานบัตรมีบัตรให้ด้วยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังไปก่อนให้ท่านสมคิดจิบน้ำนิดนึง
มงานรอง ใช่มีทีมงานรองเลขานายก
ทีม ค่ะ อ่าแล้วจากทำเนียบ
<chuckles>
ก็
ค่ะ
รัฐบาลเลยจ้านี่ที่เห็นใน
อืม
ใช่
ไลน์ใช่ไหมใหญ่กว่ากรรมาธิการแสดงว่ามันมีเรื่องกรรมาธิการด้วย
ใช่ใช่ใครอยากได้ก็จ่าย60,000
เออคณะทำงานรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแสดงว่ามันมี
ประมาณนั้น ใช่
อืม
คือไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่ามาแอบอ้างอย่างนี้ก็เลย
ใช่ ใช่ใครอยากได้จ่าย60,000มันก็เลยต่อเนื่องกันแต่บังเอิญมันไปลงรูปผมด้วย
60,000 ใช่ใช่เพราะว่า
อ่าใช
ลงรูปผมด้ว่ย
พ่อบอกทีมงานท่านสมคิด
ก็เลย ใช่
สมคิดท่านสมคิดเชื้อคงระบุชื่อชัดเจนเลยนะ
ก็เลยต้อง ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเงียบแต่ของผมผมเลือกที่จะบอก
เออแล้วถ้า
เพราะว่าผมเกรงว่าถ้าเราไม่พูดซะ
ยังไง ค่ะ
ถ้าเราไม่พูดจากับผู้สื่อข่าวหรือสื่อทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคนเหล่านี้ล่ะจะเอาไปแอบอ้างต่อ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
เพื่อความที่ผมสบายใจว่าผมมีคนที่ทำงานติดต่อข้างนอกอยู่ประมาณ 14-15 คน
หมายถึงทีมงานท่านใช่ไหมคะที่ท่านออกบัตรให้
ที่ออกบัตร เป็นไม่เหมือนทีมงานคนขอเข้าพบบ้างคนอยากมาหาบ้างก็เป็นเอาพูดก็พูดแต่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
อ่า
ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
อ่า
นะครับก็ มาขอพอมาขอเสร็จ ไอ้ภาพเข้าออกตรงเนี้ยไปหลุดไปในนั้น
อ
ผมก็รู้จักแล้วเราชื่ออะไรก็ไม่เป็นไรผมก็ยกเลิกทั้งหมด
ืม
ค่ะ
15 คนเนี่ยยกเลิกบัตรเข้าออกทั้งหมดเพื่อตัดปัญหาผมจะไม่ถามว่าใครผิดใครถูก ก็จะบอกว่าเอางี้เพื่อตัดปัญหาเรื่องคนแอบอ้างเนี่ยขอ
อืม
ค่ะ
ยกเลิกทั้งหมด เมื่ออาทิตย์เมื่อ2 วันนี้ก็ทำหนังสือไปยังบุคคลที่ได้บัตรให้ส่งบัตรคืน ผมก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
อ๋อเรียกบัตรคืนเลยจะได้จบจบไป
ใช่จะได้ตัดปัญหาตัวนี้ใครจะไปพบใครจะไปอะไรเนี่ยให้ขอบัตรเป็นครั้งคราว
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ประสานงานยังไงขอเป็นครั้งคราวจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อีก
ตัดปัญหาไปเลยอืม ค่ะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ได้ข้อคิดจากเรื่องนี้วันก่อนผมได้คุยกับทีมงานของรัฐมนตรีอวนะครับ
ค่ะ
ว่า อุดมศึกษานี่ต้องไม่ปล่อยเรื่องนี้ ผมไปเปิดงานครูที่นครพนมผมก็พูดเรื่องนี้ว่าการศึกษาเสียหายหมด
อ่า ใช
ระบบมันไม่ดีเลยถ้าการซื้อ 200,000 แล้วได้ปริญญาเนี่ย
่ 200,000ได้วุฒิปตรีเออ
ถ้ามีจริงต้องจัดการเด็ดขาดก็โชคดีว่าท่านรัฐมนตรีว่าการอวท่าน action ทันทีเลย
ค่ะ
อืม
ก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนเอาเรื่องถึงที่สุด อันที่สองหลายคนก็บอกให้ผมไปแจ้งความแต่ทางฝ่ายกฎหมายผมก็บอกว่า ไล่เลียงเข้าไปจริงๆเนี่ย เราถูกแอบอ้าง แล้วก็คนเสียหายยังไม่มีในเรื่องของเรา ในเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
60,000เนี่ยยังไม่มีคนเสียหายยังไม่มีคนไปไล่ซื้ออะไร
อืม
คือนำเสนอมีคนเสนอแต่ยังไม่ได้สนอง
นำเสนอ ยัง ใช่นำเสนอแต่ว่ายังไม่มีคนเสียหายเรื่องนี้ยังไม่มีใครตอบรับ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าถ้าจะเอาผิดได้ก็คือนำข้อความเป็นเท็จเอาเข้าคอมพิวเตอร์ซึ่งผมว่ามันไกลตัวไปผมก็เลย
อืม
ค่ะ
ไปให้บันทึกประจำวันดีกว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรที่พอแจ้งความได้
ค่ะ
โดยตรงกับเราเราเสียหายโดยตรงนั้นก็ทำได้โดยภายใน3 เดือน
ค่ะ เอาจริงๆ
แต่สิ่งที่อยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่ให้พี่น้องหลงเชื่อ
ค่ะจะถามว่าท่านสมคิดรู้จัก ท่านสมคิดรู้จักกับคุณต้นอ้ออะไรนี่ไหมคะ
ผมเรียนว่าผมเคยคุยเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว
อะฮะ
ตอนเกิดเรื่องถึงนึกย้อนไป
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อเคยคุยกันอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนมาไล่ว่าเขาเคยเจอท่านไปออกไปบันทึกรายการอยู่ในห้องที่รัฐสภาแล้วก็ไปเจอเขาไปกับสสนครพนม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นมาก็ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยคุยกันเลยประมาณ3 ปี
เจอนี่คือรู้จักหรือว่าแค่ทักทายกันเฉยๆหรือยังไง
ก็พอไปรู้ข่าว ไม่ เคยเจอเลย ไม่เคยเจอ
ค่ะ
ทราบแต่ข่าวตอนหลังหลังจากมีเรื่องแล้วผมก็เช็คไปที่พรรคว่าใครเขาบอกว่าเด็กคนนี้เคยขอสมัครในนามพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดสกลนคร
อ๋อ
นะครับแต่ไม่ได้ลงพรรคไม่ให้ลง
อื
พรรคไม่ให้ลง
ม
ก็เลยไปอยู่พรรคก้าวไกล
อืม
ค่ะ
ส่วนหลังจากเลือกตั้งนี้ออกมายังไงเราไม่รู้แต่ว่าได้ข่าวว่าพอผมเห็นข่าวเขาอีกทีนะเป็นมูลนิธิเป็นหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
ผมไปดูเฟซดูตอนนั้นผมก็เห็นอยู่แต่ไม่ได้ติดใจอ๋อเห็นเขาพูดในรายการของคุณอะไรคุณหนุ่มกรรชัย
ค่ะค่ะ
ผมก็ไปดูก็ไม่ได้ติดใจจนกระทั่งมีเรื่องผมต้องย้อนไปดูอ๋อเด็กคนนี้เอง
ค่ะ
<coughs> ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย <coughs> หลังจากผมออกข่าวช่องสามเสร็จ ก็มีคนประสานโทรมาขอโทษผม
ค่ะ
เขาโทรมาเองผม <coughs> เขาเอาเบอร์โทรศัพท์อีกคนหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้ ลูกชายผมรู้จักกันเนื่องจากมาอบรมผู้ช่วยสสด้วยกัน
อือฮึ
ค่ะ
เขาก็รู้จักกันแล้วก็ <coughs> โทรมาบอกว่าหนูขอโทษนู่นนั่นนี่พูดกันยังไม่ถึงนาทีผมก็บอกตรงๆนะผมไม่รู้รายละเอียดนะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงยังไม่เห็นรายละเอียดเนื่องจากผมเพิ่งลงรถกลับจากโคราชเดี๋ยวนี้เอง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าใครผิดถูกอย่างไรผมไม่รู้ส่วนจะขอโทษขออะไรนั้นก็ไม่เป็นไรเรื่องของคุณทำได้เลย แต่ว่ารายละเอียดยังไม่รู้เนื่องจากมันไม่รู้จริงๆ พอลงกลับมาเช้ามาถึงมีการไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
อืมก็ ไม่ก็แค่นี้จริงๆแต่ว่า
แค่นี้จริงๆ
ถาม มีคนมาร้องบ้างไหมว่าจ่ายเงินไปแล้วอะไรไปแล้ว
ไม่มีครับไม่มีเมื่อวานมีคนหนึ่งที่จะประสานมาคุณคนที่จ่ายเงินชื่ออะไรนะ คุณอะไรซอลักใช่ไหม
ซอลักซอลักซอลัก
อือฮึ
ซอลักมี
อืม
ซอลัก
คนประสานว่า น้องนักข่าวว่า <coughs> อยากจะขอยื่นเอกสารกับผม
ค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเขาโอนเงินยังไงผมบอกเอาอย่างนี้หนึ่งผมไม่ว่างผมไม่ได้อยู่
อือฮึ
ค่ะ
สอง ไม่ต้องยื่นกับผมหรอกมันไม่มีผลอะไรเลยท่านยื่นกับพนักงานสอบสวน
อ
ค่ะ
เพราะท่านแจ้งความเอาไว้แล้วผมมันปลายทางผมมัน
า
ค่ะ
ปลายทางแล้วก็ไม่ผู้เสียหายก็รักษาสิทธิตัวเองก็แล้วกันผมก็แจ้งบอกไปอย่างนี้
อืม
ว่าไม่ต้องมาพบเพราะว่ามันหนึ่งผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ทำเนียบตอนบ่ายเพราะนั้นก็
ค่ะ
ทุกถ้าใครเสียหายก็ดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมได้ไม่จำเป็นต้องร้องผม
อือฮึ
ค่ะ ท่านสมคิดพี่
ก็เลย
ค่ะ
ไม่ได้ทำเรื่องนี้
ค่ะพี่สมคิดคะแล้วที่เขาไปเป็นกรรมาธิการนี่ตอนนั้นเนี่ยไปเป็นเลขากรรมาธิการนี่ของชุดการคลังนี่รู้สึกตอนนั้นพี่ทราบเรื่องไหมคะเห็นเขาเจอไหมคะหรือว่าเจอตอนนั้นที่เขามาเป็นเลขาของกรรมาธิการการคลังหรืออะไรเนี่ยค่ะ
ไม่ทราบเรื่องเลยเรื่องกรรมาธิการเนี่ยไม่ทราบเลย
อืม
เพราะว่าในกรรมาธิการเนี่ยเวลาเป็นเลขากรรมาธิการเราก็ไม่รู้หรอกสสได้ตั้งได้หนึ่งคน
ค่ะ
500คนก็500 เสียงก็ 500คน
หมายถึงเลขาในกรรมาธิการนะคะ
เลขากรรมาธิการนี่แหละเลขาตัวกรรมาธิการเนี่ย
ค่ะอ๋อ เหรอคะ
มัน เงินเดือนไม่กี่ตังค์หรอกครับ 6,000 ได้ไหม เพียงแต่ว่าจุดของเลขาเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้ที่ตั้งไปเรียนเลขาตัวสสจะตั้งทีมงานคณะทีมงานของเขา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากนะครับส่วนคุณต้นอ้อที่อ้างว่าเป็นเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าไปใน
ค่ะ
เห็นในบัตรไงเป็นเลขานุการประจำกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงิน
นามอะไร
อืม
อ๋อ
ของสภาดิ
เลขาเป็นเลขา
เลขา
ก็เป็นไปได้เพราะว่าเป็นไปได้เพราะว่าผมก็พบเขาในสภานะ
เลยอยากรู้ว่ามาสายไหน
อยากรู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองอ๋อเป็นเลขาตัวนั้นเอง
<laughs> เออ ใช่
นะครับ
ทีนี้จะต้องกำชับคนใกล้ตัว
อ๋อ
แล้วก็บอกไปยังเพราะว่าคุณสมคิดเนี่ยก็เป็นทางวิปด้วยเนาะเป็นรองประธานวิปเออ
อืม
เมื่อใช่เมื่อเช้าผมคุยกับท่านประธานวิปคนขับท่านประธานวิปผมก็มีปัญหา
ใช่ ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโทรหาพี่วิสุทธ์ท่านวิสุทธ์
เมื่อเช้าโทรคุย
ชัยนรุณซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่า คนที่เป็นคนรับโอนเรื่องขายวงขายวุฒิเป็นพี่เกษียณซึ่งเราก็เคยเห็นอยู่ก็เลยโทรไปหาท่านวิสุทธ์ว่าตกลงยังไงท่านวิสุทธ์บอกก็มันโง่เนี่ยจะต้องจัดการหน่อยไปโดนเขาหลอก
ใช่ คือผมเข้าใจเมื่อเช้าคุยกันเราก็คุยกันเรื่องนี้เล็กน้อยว่าต่อไปนี้จะกำชับทุกพรรคการเมือง
<laughs> อ่า ค่ะ
กรณีตั้งการมาธิการให้ระมัดระวังอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็ ผลที่สุดก็ทำหนังสือเข้าใจว่าทำหนังสือแจ้งไปยังเลขาสภา
ค่ะ
คุณอาภัสว่า เรื่องตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยให้ละเอียด เพราะนั้น คือเขาละเอียดอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าคนที่ตั้งอ่ะคนที่เสนอเนี่ย
อืม ค่ะ
ควรจะทุกพรรคการเมืองที่เป็นร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันปัญหาป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแล้วจะประชุมวันจันทร์นี่แหละครับ จะคุยกันวันจันทร์นี้ท่านวิสุทธิ์เขาบอกจะเกิดเรื่องนี้แม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วมันเป็นเรื่องเสื่อมเสีย
เออ
อือฮึ
ใกล้มาก
อย่าง
ใช่
อ่ะ
กรณี
<laughs> ใกล้กันมาก
แล้วถือว่ามีการแอบอ้างชื่อท่านด้วยนะอืม
คนขับรถคุณวิสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เห็นแล้วพอฟังแล้วก็เห็นแล้วก็ขำขำตรงไหน เขาโอนเงินได้ไงเนื่องจากไปเรียนเจอกัน
ไปเรียนเจอกัน
แล้วก็รู้จักกันดีไปเรียนข่าวว่าอย่างนั้นก็คุยกับผมงั้น
อ่าไปโรงเรียนรามเพราะว่าเหมือนกับยังไม่มีวุฒิไงเพราะว่าถ้าจบ
ใช่ใช่
จะได้มาเป็นผู้ช่วยตอนนี้เป็นคนขับรถอยู่พี่เกษียณน่ะเออ
ใช่มัน พี่เกษียณยังไม่มีวุฒิปริญญา
อ่าก็ไปโรงเรียนรามเลยไปเจอกับคุณต้นอ้อ
ก็เลยต้องเรียน ใช่
อืม
ผมว่าเอาแล้วโอนรับเงินยังไงเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขากำลังจะขึ้นเครื่องบินหรือบัตรเขาโทรศัพท์เขามีปัญหาขอให้โอนเงินตรงนี้ให้ได้หน่อย
อืม
ก็โชคดีตรงหนึ่งมันหนึ่งครั้งหรือสองครั้งเนี่ยคุณเกษียณโอนกลับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้นตอมันมีอยู่ว่าคุณเกษียณก็โอนกลับสมมติว่าโอนมา 50,000 ก็โอนกลับให้ต้นอ้อ 50,000
อือฮึ
แต่ว่าเรื่องนี้เท่าที่ผมไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะเรื่อง
อืม
อือฮึ
นี้ตั้งใจมาหลอก
อือฮึ
อืม
ผมมองนะ
ให้เป็นบัญชีม้าเหรอคะหรือยังไง
ตั้งใจทำ ไม่ได้มั่วแล้วทำนะ
อืม
คิดอย่างรอบด้านแล้วทำ
อืม
ไม่งั้นจะฝากโอนได้ยังไง
อืม
บัญชีตัวเองก็มีทำไมไม่โอนใช่ไหม
บ
ค่ะ
นี่น่ากลัวนะตอนหลังเราต้องระวังนะ
นะคืออย่างนี้น่ากลัวถ้าผมว่าเป็นจริงเนี่ยน่ากลัวมาก
คนรู้จักกันก็ไว้ใจกันไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่
น่ากลัว
โอ้
เพราะนั้นท่านทั้งสองคนอย่ารับโอนเงินนะ
อืม เออ
รับแล้วไม่คืนนะบอกให้
รับแล้วไม่คืนรับแล้วไม่คืน
เออ
บอกให้ใครโอนมาดิฉันไม่คืนนะจะมาให้โอนเออเนี่ยเออโอ้แต่เดี๋ยววันจันทร์นี้จะคุยกันเลยจะย้ำกันในวิปอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ ใช่ใช่ใช่ วันจันทร์จะย้ำกันในวิปอีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
ให้ดูแลเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วน นะครับส่วน
ค่ะคุยกันกี่โมงพี่ก็เวลาเดิม10 โมงหรือ9
ใช่ใช่ประชุมวิป10 โมงเหมือนเดิม
10โมงเหมือนเดิมที่สภาเนาะ
ไม่ใช่บ่ายโมงบ่ายโมงครับวันจันทร์บ่ายโมง
อืม ค่ะ
อ๋อวันจันทร์เป็นบ่ายโมงนะวิปรัฐบาล
โทษ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า โอ้เป็นเรื่องที่แบบต้องกำชับ
โอเค เป็นเรื่องที่
แต่ถ้ายังไงโยงมาอะไรพี่ชี้แจงได้เนาะของพี่
บางทีถ้า ได้คือบางเรื่องไม่มีปัญหาของผมไม่มีปัญหาเนื่องจากว่า มันเป็นการเอ่ยจะขายแต่มันไม่มีการขายกัน
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีการขายกันแต่ว่าเราตัดไฟแต่ต้นลมเลยให้ยกเลิกทั้งหมดง่ายดี
อืม ค่ะที่ผ่านมาเคยได้ยินไหมเรื่องอย่างเงี้ยพี่ว่ามีการซื้อการขายกันอะไรแบบก่อนหน้านี้อะค่ะ
ยกเลิกบัตรเข้าออกทั้งหมด ที่สภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเคยได้ยินแต่มันจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
อืม
อันนี้เราต้องยอมรับว่า คนมันจำนวนมากมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีมันก็อยู่ด้วย เพราะนั้นเรื่องนี้มันต้องแยกแยะว่ามันเป็นตัวบุคคลคนมันไม่ดีอยู่ตรงไหนก็ไม่ดี มันก็เป็นอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ระบบสภาเสียนะระบบคนอ่ะคนบางคนมันเห็นแก่ได้มัน
อา
ค่ะ
ไม่รู้หน้าที่ตัวเองมันมีแต่อยากได้โดยที่เห็นเงินเป็นตัวตั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเสียหายกูไม่เกี่ยว
อืม ค่ะ
ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะนั้นบางคนหน้าฉากอาจจะดีบ้างอาจจะทำนู่นนี่เหมือนดีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนอย่างที่เรารู้ๆกันอะทองจริงเนี่ยเขาไม่กลัวหรอกมันลอกหรอก
ค่ะ
อะฮะ
บางทีทองไม่จริงมันลอกบ่อย
อืม
โดนไฟ
โอ้
อืม
เผาโดนตากแดดโดนเหงื่อนะมันก็ลอก เพราะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรรีบชี้แจงอย่างผมบอกคุณวิสุทธ์ว่าชี้แจงได้เลยทุกอย่างเพราะว่าไม่มีเขารู้ข่าวยังขำเลย
ค่ะ ค่ะ แก
เราบอกโอ้
รับสายเลยไงเพราะว่าเราก็เอ้ยจะรับสายไหมจะรับสายไหมตอนโทรไปเมื่อวานโอ้โห รับรับรับค่ะแล้วก็ด่าลูกน้องยับเลยค่ะบอกด่ามันไป 2-3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
รับไหม รับไหม อ๋อรับอยู่หรอก ใช่
ดูสิ
มันไม่มีเหตุผลจะต้องไม่อธิบายผมบอกเหตุผลถึง
มันโง่ไปถูกคนบางกอกเขาหลอก แล้วบอกอยากจะรู้จักนักข่าวนักข่าวสภามีตั้งเยอะไม่มา <laughs> เดินไปดูที่ ฟังแกก็ขำว่าแบบว่า แบบพูดด้วยความโมโห
เราก็ยัง คือคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาดูแล้วเขาบอกไอ้บ้าเอ้ยทำไมมึงโง่แท้
ใช่ก็บอกว่าไงแต่ดูแกก็ซื่อๆแต่ก็อ่ะถ้ายังไงโยงมายังไงก็ต้องชี้แจงเขาไปเนาะ
มึงไปรับโอนเขาได้ยังไงอะไร ใช่ก็ชี้แจงดีที่สุดครับ
ค่ะ
ต้องอธิบายโอเคเนาะ
ได้เลยชัดเจนค่ะพี่หาย
อืม
ครับโอเค
ไวๆนะคะค่ะ
ค่ะ
ได้
สวัสดี
สวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี